สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับการยางแห่งประเทศไทยก็ได้ขยายระยะเวลาการสนับสนุนสินเชื่อผลิตภัณฑ์ยางถึงเดือนธันวาคม 2564 นะคะ หวังดูดซับยางออกจากระบบ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้เดินหน้าโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์ยางนั่นเองค่ะ วงเงิน 25,000 ล้านบาท ขยายระยะเวลาถึงเดือนธันวาคม 2564 เพื่อหวังที่จะดูดซับยางออกจากระบบ ซึ่งรองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยด้านธุรกิจนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าการยางแห่งประเทศไทยได้ขยายระยะเวลาในการรับสมัครเข้าร่วมโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางพารานะคะ วงเงินสินเชื่อ 25,000 ล้านบาทไปจนถึงเดือนธันวาคม 64 เพื่อที่จะสนับสนุนผู้ประกอบกิจการยางขั้นปลายน้ำในการขยายกำลังการผลิต ปรับเปลี่ยนเครื่องจักรการผลิต ซึ่งต้องเป็นผู้ประกอบการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางต่างๆนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ถุงมือยางธรรมชาติ โดยเป็นการกู้เงินจากธนาคารพาณิชย์ และก็รัฐจะชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการตามที่จ่ายจริงค่ะ แต่ไม่เกินร้อยละ 3 ต่อปีนะคะ ตลอดระยะเวลาโครงการ 10 ปี ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2569 นั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้มีปริมาณการใช้ยางในประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากเดิม 60,000 ตันต่อปี ก็จะเป็น 100,000 ตันต่อปีค่ะ ซึ่งรองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการขยายเวลาจะช่วยกระตุ้นให้การเกิดการใช้ยางภายในประเทศนำไปสู่การดูดซับยางออกจากระบบ เกิดการขยายกำลังการผลิต การแปรรูปยาง ผลักดันราคายางให้สูงขึ้นอย่างมีเสถียรภาพนะคะ ไม่ให้เกิดความผันผวน ภายใต้ความร่วมมือกันระหว่างเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพารา ผู้ประกอบกิจการยาง และก็รัฐบาลนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ก็สามารถยื่นคำขอพร้อมกับเอกสาร ฝ่ายวิจัยและก็พัฒนาอุตสาหกรรมการยางค่ะ สำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 025 539 1576 ต่อ 301313 และก็สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวดีๆ จากการยางแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะ